สวัสดีครับทุกท่านคุณพบกับผมตีนแมวอีกครั้งหนึ่งและคลิปนี้ผมขอไลค์3ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็เอาละครับวันนี้เราจะพาไปดูโรงเรียนที่สอนผีเด็กและมันเป็นโรงเรียนที่สอนผีได้ยังไงผมก็ยังงงอยู่ครับและโรงเรียนนี้ก็ได้มีครูแว่นคนหนึ่งเนี่ยมาสอนเด็กแต่ละคนและการสอนของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างพวกเขาเรียนกันไปได้ไงพวกเขาทำอะไรก็ไปดูกันนะครับแล้วก็เอาละครับเปิดมาเราก็จะเจอกับโรงเรียนที่สอนเหล่านักเรียนพิเศษฮีโร่มีหลายคนมากๆครับซึ่งพวกนี้เขาเป็นผีกันครับมีคนแรกก็คือผีจีนต่อมาก็เป็นผีแวมไพร์ครับแล้วก็ผีมนุษย์หมาป่าแล้วก็ผีจูออนทีวีผีฆาตกรแล้วก็ผีดูดม้าแล้วมันก็มีผีตัวหนึ่งครับที่ชอบมาโรงเรียนสายนั่นคือผีซอมบี้นั่นเองเพราะว่าตัวของผีซอมบี้เนี่ยเดินช้ามากๆครับกว่าจะเดินมาถึงโรงเรียนห้องเรียนเนี่ยก็เดินต้อยต้อยต้อยไม่ค่อยจะรีบเดินครับแต่นั่นก็คือความพยายามของเขาเต็มที่แล้วเขารู้ว่าตัวเขาเนี่ยเดินมาเรียนช้าแต่ว่าเขาก็ไม่เผื่อเวลานะครับแล้วเขาก็มาถึงห้องเรียนแล้วก็มาเจอกับครูครับเด็กนักเรียนซอมบี้เนี่ยก็บอกว่าครูครับผมมาโรงเรียนสายจากนั้นครูแว่นที่เป็นครูประจำชั้นห้องเรียนพิเศษเด็กฮีโร่เนี่ยเขากำลังสอนเด็กทุกคนอยู่นะครับครูคนนี้เนี่ยเขาก็เท่มากๆเขาไม่ได้มีความกลัวอะไรแต่อย่างใดด้านเด็กนักเรียนผีซอมบี้เมื่อเขาถึงห้องเรียนเขารีบไปนั่งเรียนครับส่วนหน้าของครูแว่นเนี่ยเขาพยายามสอนเด็กทุกคนให้เป็นเด็กดีโตขึ้นก็อย่าไปหลอกใครเขาและเราก็ต้องรู้จักเป็นผู้ให้อยู่ร่วมกับสังคมให้ได้เข้าใจไหมทั้งหมดแถวตรงซึ่งเด็กนักเรียนผีแต่ละคนเนี่ยก็ไม่พร้อมจะเรียนนะครับดูอย่างผีจีนเนี่ยก็ทำหน้างงๆครับผีดูดม้านี่ก็หนักเลยส่วนผีซอมบี้ก็ทำหน้างงๆจากนั้นมนุษย์หมาป่าเขาก็นั่งฟังเพลงไปด้วยครับน่าจะเพลงเอาไป
Well, baby, put it up,
จดวอเดวิบลอดไล แดดวอเอเอ
just like that.
ด้านผีแวมไพร์เนี่ยเขาก็หลับนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มเรียนมันเป็นตอนเช้าช่วงกลางวันเนี่ยผีแวมไพร์มันก็ไม่ชอบครับเขาเนี่ยชอบกลางคืนคือมันตื่นตัวกว่าตอนเช้าเนี่ยมันเพลียมันง่วงด้านของผีฆาตกรเนี่ยเขาก็เตรียมเลื่อยมาตลอดครับพกติดตัวเพื่อที่จะเตรียมฆ่าครูถ้าครูสอนไม่ถูกใจเนี่ยมันก็จะตัดหัวครูครับด้านผีเสื้อแดงเนี่ยก็เซ็งๆเวลาครูบ่นนะครับจากนั้นพวกเขาก็เริ่มเรียนกันตอนนี้ครูแว่นก็ได้สอนเรื่องราวของคณิตศาสตร์สาวผมแดงเนี่ยก็ถามครูใหญ่เลยว่าผมหนูสวยไหมครูก็เฮ้ยเรียนกับแม่หนูจากนั้นครูแว่นเนี่ยก็หันไปเห็นผีแวมไพร์กำลังหลับอยู่ครูเนี่ยก็ได้โมโหครับเขาได้ทำการปาชอล์กใส่หัวของผีแวมไพร์และทำให้มันนั้นตื่นขึ้นมาครับจากนั้นผีแวมไพร์เนี่ยก็ตื่นขึ้นมาแบบงัวเงียเลยมึนก็มึนอายก็อายแล้วครูเนี่ยก็ได้เห็นอีกว่าเจ้ามนุษย์หมาป่ามันกำลังทำตัวชิวจากการฟังเพลงแล้วคุณครูเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปดึงหูฟังเพลงวอเอเอออกทำให้ผีมนุษย์หมาป่าเนี่ยโมโหเลยครับเซ็งมากๆและจากนั้นเด็กๆและคุณครูเนี่ยก็เริ่มทะเลาะกันแล้วครูเนี่ยก็บ่นใหญ่เลยนะครับสั่งสอนว่าพวกนายน่ะมาเรียนแป๊บเดียวผีพ่อผีแม่ส่งพวกนายมาเรียนก็ตั้งใจเรียนกันหน่อยจากนั้นครูแว่นเนี่ยก็ปล่อยนักเรียนพักสักครู่นะครับแต่ว่าผีฆาตกรเนี่ยมันก็ต้องการที่จะตัดคอคุณครูครูเห็นเนี่ยก็โมโหนะครับแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะโยนเครื่องเลื่อยไฟฟ้าออกไปนอกหน้าต่างหันไปด้านของผีดูดม้ามันก็ดีครับ แล้วก็เข้าสู่ช่วงพักครับนักเรียนเนี่ยก็พากันบ่นใหญ่เลยโอ้โหครูเกินไปปะเนี่ยพวกเราก็เป็นกันแบบนี้จะอะไรกันนักหนาเด็กนักเรียนผีก็ต้องการพักผ่อนปะวะจากนั้นครูแว่นเนี่ยก็โผล่มาครับหมดเวลาพักแล้วเขาก็เดินเข้ามาสอนคณิตกันต่อเอาวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องกราฟกันนะทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยได้ดูว่ากราฟมันเป็นยังไงและผีแวมไพร์มันก็หลับต่อครับครูก็นั่นไงกำลังหลับอีกแล้วเองออกมาเขียนกราฟหน่อยมาเมื่อผีแวมไพร์เนี่ยมันเดินออกมานะครับเขาก็ได้เห็นตัวกราฟมองเพ่งดีๆเขาต้องเจอกับการตีเส้นกราฟที่มันเหมือนกับไม้กางเขนครับทำให้ผีแวมไพร์ช็อกแล้วก็สลบไปเพราะมันแพ้กราฟด้านผีมนุษย์หมาป่าก็ขำใหญ่เลยเพราะไอ้ผีแวมไพร์มันอ่อนแอจากนั้นครูก็เรียกให้มนุษย์หมาป่ามาทำบ้างครับโดยการหาพื้นที่วงกลมไหนลองดูได้พายอาซึ่งมนุษย์หมาป่าเนี่ยพอมันเห็นวงกลมมันก็เข้าใจเป็นดวงจันทร์ครับทำให้ตัวมันนั้นอยากจะกลายร่างผีจีนเนี่ยก็งงว่าทำไมครูรู้จุดอ่อนแล้วหมดเลยจากนั้นผีดูดม้าก็ดีดครับ แล้วก็หมดวันแล้วครับครูเนี่ยก็ได้ให้เด็กเลิกเรียนแล้วก็ไปพักผ่อนพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่อีกรอบจากนั้นแก๊งผีเด็กมันก็มาพากันประชุมครับแล้วก็คุยกันว่าทำไมครูคนนี้เป็นปัญหากับพวกเราจังเลยเราจะกำจัดเขายังไงดีและผีจีนเนี่ยก็บ่นใหญ่เลยครับว่าอย่างตอนที่ผีจีนและผีซอมบี้กำลังจะทะเลาะกันพวกเขากำลังจะรีบวิ่งมาต่อยกันเพื่อจะประกาศศักดาว่าจริงๆแล้วใครกันแน่ที่แข็งแกร่งกว่าและใครกันแน่คือผีดิบที่แท้จริงแต่ว่าพวกเขาสองคนเนี่ยก็ต้องโดนครูแว่นเนี่ยเข้ามาแทรกและขัดการต่อสู้ตลอดก็จะตัดสินกันได้แล้วเชียวว่าใครจะเป็นผู้แข็งแกร่งเพราะครูมาแทรกแบบนี้มันก็ทำให้การต่อสู้ของซอมบี้และผีจีนจะต้องจบลงด้านคู่รักผีชุดแดงและผีแวมไพร์พวกเขาก็บ่นเหมือนกันครับว่าครูแว่นเนี่ยก็เข้ามาขัดขวางฉากเลิฟซีนของพวกเขาพวกเขากำลังจะรักกันและกำลังจะจุ๊บกันซะหน่อยแต่ก็โดนเข้ามาห้ามซะอย่างนั้นด้านครูแว่นเนี่ยก็ห้ามใหญ่เลยครับไม่ให้ทั้งสองเนี่ยอัสบระแฮมกันในโรงเรียนเพราะตอนนี้พวกเขายังเด็กๆอยู่จากนั้นนักเรียนผีเนี่ยก็ได้รวมหัวกันเราต้องจัดการครูให้ครูแว่นเนี่ยมันออกไปจากโรงเรียนให้ได้และวันต่อมาก็เข้าทางเลยครับเพราะมันมีการวัดและทดสอบให้คะแนนการสอนของครูแว่นว่าครูแว่นนั้นเหมาะสมที่จะสอนเด็กนักเรียนให้เป็นเด็กที่ดีได้หรือเปล่าและการวัดคะแนนครั้งนี้ก็เป็นการตัดสินว่าครูแว่นนั้นจะอยู่หรือจะไปมันก็จะวัดจากการให้คะแนนเกณฑ์ครั้งนี้จากนั้นครูแว่นก็ได้ทำการสอนเด็กนักเรียนต่อหน้าผู้ให้คะแนนเด็กนักเรียนเนี่ยก็ทำความเคารพกันปกตินะครับครูแว่นเนี่ยก็ดีใจมากๆจากนั้นอยู่ดีผีจูออนเนี่ยก็ได้ปล่อยพลังครับพุ่งใส่จอแสดงอิทธิฤทธิ์แรงกล้าแล้วก็มีพลังของผีแวมไพร์เนี่ยมาช่วยให้คอมของครูแว่นมันรวนจากนั้นผีชุดแดงเนี่ยก็ได้หันเอาของที่ผีดูดม้ามันชอบมาโชว์ให้ผีดูดม้าดูครับผีดูดม้ามันก็ดีดดิ วิ่งไปทั่วห้องเลยครับทีนี้ด้านครูแว่นเนี่ยก็ไม่สามารถคุมสถานการณ์ได้นะครับและมันหมาป่าเนี่ยก็ทำท่าบ้าคลั่งกำลังจะกลายร่างแล้วก็วิ่งไปชนผู้ให้คะแนนครับนั่นทำให้ผู้ให้คะแนนสามารถตัดสินครูแว่นได้แล้วว่าเขานั้นไม่ผ่านเกณฑ์และไม่ได้เป็นครูอีกต่อไปจากนั้นครูแว่นเนี่ยก็เศร้าเลยนะครับและเขาบอกว่าไม่เป็นไรนะครูขอโทษด้วยที่สอนพวกเธอมาไม่ดีเองครูไม่อยู่จริงๆจากนั้นครูแว่นก็บอกลาเด็กทุกคนนะครับแล้วก็สั่งเสียว่าเด็กๆทุกคนถ้าครูคนใหม่มาก็อย่าไปแกล้งเขาแล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยโดยเหตุการณ์นั้นจึงทำให้พวกนักเรียนเนี่ยพากันเศร้าและเขาจู่ๆก็สำนึกขึ้นมาได้ครับพวกเด็กผีก็พากันตั้งใจเรียนจนเรียนจบด้านผีสาวเสื้อแดงเนี่ยเธอก็เป็นสาวสวยไปต่อมหาลัยผีฆาตกรเนี่ยก็ภูมิใจมากๆที่ตัวเองเรียนจบนะครับเดินถือเล่มโชว์เลยด้านแก๊งของผีซอมบี้และผีจีนทั้งคู่ก็กลายเป็นเพื่อนกันครับไม่ทะเลาะกันแล้วเช่นเดียวกับผีแวมไพร์และผีมนุษย์หมาป่าพวกเขาก็พากันมาเล่นบาสทุกคนเนี่ยดูดีหมดครับมีแต่ผีดูดม้าที่พอเขาเรียนจบเขาก็ดีดต่อ แล้วหนังก็จบลง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปกาวไหมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามช่องตีนแมว กด subscribe กันด้วย ขอบคุณครับ